เดิมจะเป็นแป๊บน้ำเป็นเสาเหล็ก แล้วก็มีห่วงที่ อันตรายเดี๋ยวนี้ เขาเลิกใช้กันแล้ว เพราะว่ามันอันตรายเพราะเป็นเหล็กเนี่ยมันไม่มีแรงแอบสอบหรือว่าแรงยืดหยุ่น แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเสาที่มันเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียม นะครับ การให้ตัว หรือว่าการลดแรงกระแทกเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็สำคัญคือตัวจอย จอยที่เป็นสลักรัด ตะข่ายเนี่ย เนียบ แน่นกระชับมากจะไม่มีแบบเป็นลักษณะห่วงเหล็กมาคล้อง แบบเดิมอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น วัสดุทั้งหมดเป็น เป็นอลูมิเนียมกันสนิมหมดเลย รวมถึงตาข่ายทอ อย่างดีนะครับ การฉีกขาดยาก แล้วก็แข็งแรงทนทาน แต่ว่ายืดหยุ่นและก็นุ่มนวลอันนี้คือ เสาประตูมาตรฐานที่ จริงๆทั่วโลกก็ใช้ แต่ว่าที่นี่เราก็เพิ่งสั่งมาเพื่อใช้ในงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆที่มองข้ามไม่ได้เลย มาตรฐานเหล่านี้ไม่ผ่านเขาคงปฏิเสธที่จะมาเมืองไทยอย่างแน่นอนอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะสมบูรณ์แบบแล้วก็มาตรฐานตามที่ ทุกที่เป็นแบบนี้ครับ